เนี่ยก็ ท่องตลาดสดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ถ่ายได้ไหมว่าเห็นด้านหลังมัน <laughs> ไงกินน้ำเต้าหู้กันไหม
เอามาเอามาเอามาอุ่น
เออเนี่ยมาเงินกองกลาง ไปน้ำเต้าหู้คนละแก้วกัน กินป่ะน้ำเต้าหู้
อ๋อโอวัลตินเอาน้ำเต้าหู้
เอามาเลย
เอาเผื่อข้างบนไหม
สี่แก้ว กินตรงเนี้ยกิน
เอาสี่แก้วค่ะแก้ว
แก้วบะหมี่ค่ะ
อ๋อถุงแล้วก็
ซื้อฝากข้างบนด้วย7 ถุง
กลัวมันจะไม่กินไง
ไม่เป็นไรหนูกินให้
<laughs>